ท่านโย
คาวาจรทั้งหลาย และบรรดาภิกษุสมณเณรทั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็ขอพูดเรื่องสรุปถึงการเจริญพระกรรมฐาน ถ้าจะว่ากันก็คือว่าเป็นการสอนกันในขั้นจบ เพราะว่าการศึกษาพระกรรมฐานของบรรดาท่านทั้งหลาย ถ้าจะสร้างแบบสร้างแผนกันเรื่อยไป ความจบเป็นการสร้างแบบมันก็ไม่มี แต่ทั้งนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากว่าการศึกษาพระกรรมฐานเราต้องการตัดอวิชชาคือความโง่ แล้วก็สร้างวิชาเกิดขึ้น ฉะนั้นการแนะนำในการนี้จึงถือว่าเป็นการแนะนำขั้นสุดท้าย สำหรับเสียงตามสายที่ท่านเจ้าหน้าที่จัด เวลาหัวค่ำหรือว่าให้เปิดติดต่อกันไป คือในหมวดของพระกรรมฐานที่สร้างขึ้นมาใหม่ เป็นแบบหมวดผสม แล้วก็ต่อด้วยหมวดที่กล่าวต่อไปนี้ ซึ่งถือว่าเป็นการเรียนขั้นต้นแล้วก็จนกระทั่งถึงวาระจบ จะได้ฟังกันอยู่ในขอบเขตเป็นเครื่องพิจารณา แต่หากว่าเราจะเปิดกันทุกอย่างนักปฏิบัติก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติ ให้เข้าถึงจุดได้ วันนี้จะให้ท่านรู้จักคำว่าอวิชชาและก็วิชา อวิชชานี่ท่านแปลว่าไม่รู้ แล้วก็ขอโปรดทราบ คำว่าไม่รู้ในที่นี้ ไม่ใช่หมายความว่าไม่รู้อะไรเสียทั้งหมด ความจริงคนสัตว์ เกิดมาย่อมมีความรู้ เช่นรู้หิวรู้ร้อนรู้กระหายรู้จักพ่อรู้จักแม่รู้จักกิจการงาน รู้จักปวดอุจจาระรู้จักปวดสาปัสสาวะเป็นต้น เป็นเอาว่าคนเรามีความรู้ แต่ว่าสำหรับคำวิชาที่ว่าไม่รู้นี่ท่านมีขอบเขตจำกัด คือว่าไม่รู้ที่สุดของความทุกข์ หมายความว่าไม่รู้จักหาเหตุที่ทำทางให้เกิดแห่งความทุกข์ ท่านเรียงไว้อย่างนี้คือหนึ่งไม่รู้จักทุกข์ สองไม่รู้จักเหตุแห่งให้เกิดทุกข์ สามไม่รู้จักความดับทุกข์ แล้วก็สี่ ไม่รู้จักทางให้ถึงความดับทุกข์ ห้าไม่รู้จักอดีต หกไม่รู้จักอนาคต เจ็ดไม่รู้จักทั้งอดีตทั้งอนาคต แปดไม่รู้จัก ปฏิจจสมุปบาท นี่เป็นอันว่าวิชาที่เรียกว่าไม่รู้นี่มีขอบเขตอยู่ตามนี้ รวมความว่าไม่รู้ทุกข์ และก็ไม่รู้เหตุแห่งความดับทุกข์ นี่เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็สำหรับคำวิชาแปลว่าความรู้ ในด้านวิชาที่เรียกว่าความรู้นี่ท่านเรียงว่าอย่างนี้ คือหนึ่ง วิปัสสนาญาณ ญาณอันนับเข้าในส่วนแห่งวิปัสสนาคือการรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง วิชานะ รู้ เรียกว่ายอมรับนับถือกฎของความเป็นจริง นี่เป็นความรู้ชนิดหนึ่ง สองรู้มโนมยิทธิ คือสามารถสร้างฤทธิ์ทางใจได้อย่างตามที่พวกเราปฏิบัติกันหรือว่าพูดกัน สามรู้อิทธิฤทธิ สามารถแสดงฤทธิ์ได้ สี่รู้วิชาทำให้เกิดทิพโสติญาณคือหูทิพย์ แปด รู้เจโตปริยญาณรู้จักกำหนดใจของอื่นคืออารมณ์ของบุคคลอื่น ขอโทษในห้านะ ห้ารู้เจโตปริยญาณรู้จักกำหนดให้รู้ใจคนอื่น หกปุพเพนิวาสานุสติญาณ สามารถรู้เหตุที่ทำความ สามารถที่จะหาทางให้รู้การระลึกชาติได้ เจ็ดทิพยจักขุญาณทิพยจักขุญาณทำตาทิพย์ให้เกิด แปดอาสวัคยญาณ รู้จักทำอาสวะให้สิ้นไป เป็นแนวความรู้ของด้านวิชา8ประการนี้ ความสำคัญที่สุดก็คือรู้จักทำอาสวัคยญาณให้สิ้นไป คือทำกิเลสให้สิ้นไปนั่นเอง รวมความว่าวิชาและอวิชชาแต่ก็ทราบรู้แล้วว่า ขอย้อนอีกครั้งหนึ่ง อวิชชานี่ที่ว่าไม่รู้ก็เพราะว่าไม่รู้จักทุกข์ ไม่รู้จักเหตุให้เกิดทุกข์ ไม่รู้จักความดับทุกข์ ไม่รู้จักหาทางถึงความดับทุกข์ ไม่รู้จักอดีต ไม่รู้จักอนาคต ไม่รู้ทั้งอดีตและอนาคตไม่รู้ปฏิจจสมุปบาท วันนี้ก็ยังต้องขอพูดถึงเรื่องของอวิชชาก่อน เรื่องอวิชชาที่คำว่าอวิชชาไม่รู้จักทุกข์ ไม่รู้เหตุถึงความดับทุกข์ นะไม่รู้ความแล้วก็ไม่รู้จักความดับทุกข์คือไม่รู้เหตุด้วยแล้วก็ไม่รู้จักดับทุกข์ด้วยตัวนี้ตัวสำคัญ สามตัวนี้แหละตัวสำคัญ เป็นอันว่าวันนี้อธิบายกันตอนนี้ ขอให้เราทั้งหลายพากันศึกษาเรื่องของอวิชชาให้เข้าใจ บางทีท่านทั้งหลาย จะมีความเข้าใจว่าทำไมเรื่องของอวิชชามาพูดกันทำไม เป็นนั้นว่าถ้าท่านเข้าใจในอวิชชาเสียแล้ว แล้วก็สามารถทำวิชาให้เกิดขึ้นอวิชชาแปลว่าไม่รู้ ทุกข์แปลว่าโง่ ถ้าสามารถทำวิชาคือความรู้ได้กับความฉลาดให้เกิดขึ้น ความสุขมันจะมีกับใจ นี่คำว่าไม่รู้จักทุกข์ ก็ได้แก่คนที่มีความประมาทในความเป็นอยู่ หรือว่ามีความประมาท ในชีวิต คิดว่าเรายังไม่ตาย คิดว่าความเป็นอยู่ของเรามีความสุข คิดว่าเราไม่แก่ คิดว่าเราไม่ป่วย คิดว่าเราไม่จน รวมความว่าเป็นความคิดเห็นในทางด้านแห่งความผิด แต่เนื้อแท้จริงๆการทรงชีวิตอยู่ของเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เรื่องนี้ท่านทั้งหลายศึกษากันมาพอแล้ว เพราะว่าแบบแผนมีมาก ฉะนั้นต่อจากนี้ไปการเปิดเสียงตามสาย เราขอให้ใช้วิชาสรุป คือใช้กรรมฐานหมวดผสมแล้วก็ต่อด้วยสายนี้ เป็นว่าวนไปวนมากระทั่งนี้ถ้าใครเขามีความต้องการ ด้วยความรู้อย่างอื่นก็ให้หาทางศึกษากันเอา มิฉะนั้น เราจะไม่สามารถ ทำจิตใจเข้าให้เราให้เข้าบรรลุถึงมรรคผลได้ เพราะว่านักปฏิบัติที่ฟังแล้วจะไม่เกิดความเข้าใจ ต่อจากนี้ไปก็จะมาขอพูดกันถึงว่า ทำไมจึงไม่รู้จักทุกข์ เพราะว่าความจริงทุกข์มันมีอยู่แต่คนมองไม่เห็นทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์มีอยู่แต่คนมองเห็นเหตุที่ให้เกิดทุกข์มันถือว่าเป็นเหตุของความสุข แล้วก็ ไม่รู้จัก ควานหาความดับทุกข์ คำว่าทุกข์ในที่นี้ ถ้าเราจะใช้ปัญญาพิจารณากันสักเล็กน้อย เราก็จะทราบชัด ว่าความทุกข์ที่ปรากฏขึ้นกับเรา มันมีอะไรบ้าง มานั่งหาความทุกข์กันสักนิดหนึ่ง คือความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราจริงๆนี่มันมีอยู่ทุกวัน ตอนเช้าตื่นขึ้นมามีความรู้สึกยังไง ถ้าไม่ชำระล้างหน้าไม่แปรงฟัน มันสบายหรือไม่สบาย ถ้าได้มาเอิญตื่นขึ้นมาแล้วการปวดอุจจาระปัสสาวะมันเกิดขึ้น ถ้าเราหาโอกาสในการถ่ายไม่ได้ใจของเราจะเป็นสุขหรือว่าใจของเราจะเป็นทุกข์ นี่เราไม่พูดกันถึงกาย กายเนี่ยท่านมาถ้ามันไม่มีใจสักอย่างเดียวมันก็ไม่มีความรู้สึก ความสุขหรือความทุกข์นี่มันอยู่ที่ใจ ถ้าหิวอาหารไม่ได้บริโภคอาหารมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ การประกอบกิจการงานทุกอย่าง ต้องใช้กำลังกายต้องใช้กำลังทรัพย์ต้องใช้กำลังความคิด มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ การปฏิบัติงานทุกประเภทต้องมีการกระทบกระทั่งในระหว่างบุคคล หรือมีความขัดข้องในกิจการงานซึ่งมันเป็นไปได้ไม่สะดวกนัก ให้ความไม่สะดวกของการงานเนี่ยเป็นการของความสุขหรือความทุกข์ นั่งคิดดูให้ดี คนร่ำรวยสุขหรือทุกข์ รวยมากระแวงอันตรายมาก รวยมากมีความวุ่นวายมากลืมจน เป็นนั้นว่าคนรวยนอนสะดุ้งอยู่ตลอดเวลา ทั้งนี้ก็เกรงอันตรายจะเกิดขึ้นจากบุคคลต้องการทรัพย์สิน ซึ่งเรามีข่าวอยู่เสมอ2 วันนี้ก็มีข่าว ว่าจับคนเอาไปค่าเป็นค่าไถ่ก็เรียกค่าไถ่ แล้วในโอกาสนี้น้ำท่วมมาก บางบ้านถึงก็หมดตัว คือน้ำท่วมถึงหลังคาทรัพย์สินอะไรมันจะเหลือ บางคนก็ต้องลอยน้ำไปตายในน้ำ เพราะไม่สามารถจะช่วยตนเองได้ สำหรับคนที่ยังไม่ตายก็มีแต่ความหิวโหย ตามข่าวที่ปรากฏ ว่าเจ้าหน้าที่ทหารเอาข้าวสารไปแจก คนมากกว่าข้าวสาร เข้าทำการยื้อแย่งข้าวสารกัน นี่เป็นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นเรื่องของโลกมันเป็นสุขและเป็นทุกข์ แต่บางทีสำหรับคนโง่ที่มีวิชาเข้าประจำใจ ก็จะคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่เกิดกับเรา เพราะอะไรเพราะว่ามันยังมาไม่ถึงเราเราก็เลยนึกคิดว่ามันจะไม่มาถึงเรา และก็ต้องคิดด้วยว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าถ้าอาการอย่างนี้มันเกิดขึ้นมันจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ แล้วก็ช่วยกันนั่งนึกถึงตรงนี้ให้มาก นี่เป็นทุกข์ภายนอก สำหรับทุกข์ภายใน ที่ได้กล่าวว่าเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ คนแก่นี่มีความสุขและมีความทุกข์ เรายังไม่แก่ เราอาจจะไม่มีความรู้สึก หรือว่าคนแก่หลายๆคนก็อาจจะไม่มีความรู้สึก ว่าไอ้ความแก่นี่มันสุขหรือมันทุกข์ คนที่ยังแก่ไม่มากหรือว่ายังไม่แก่ อาจจะมองเหยียดหยามคนแก่ว่าท่าทางของคนแก่นี่งกกเงินไปที่น่ารังเกียจ จะลุกจะเดินจะนั่ง จะทำอะไรแต่ละอย่างก็รู้สึกว่าน่าเกลียดเสียทุกอย่าง ไม่มีอะไรดีเลย เนี่ยอาการอย่างนี้มันเป็นความประมาทที่เรียกกันว่าอวิชชา ไม่ได้คิดว่าอาการอย่างนั้นสักวันหนึ่งข้างหน้า มันจะต้องมาพบกับเรา ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเรากับเขามีสภาพเช่นเดียวกัน คนแก่ก็มาจากคนหนุ่มคนสาว สำหรับคนหนุ่มคนสาวไม่ช้าก็เดินเข้าไปหาความเป็นคนแก่ ถ้าเรายังไม่แก่ก็ดูคนแก่ที่เขาทำยังไงกันบ้าง กิจการงานทุกอย่าง เขาไม่สามารถจะช่วยตนเองได้เหมือนเมื่อสมัยความเป็นหนุ่มเป็นสาว งานที่เคยคล่องตัวคนแก่ทำไม่ไหว ต้องช่วยคนอื่นหาคนอื่นเข้ามาช่วยทำการที่จะไหว้วานคนอื่นเขามันเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ เราก็ต้องถือว่ามันเป็นอาการของความทุกข์ ทั้งนี้เพราะอะไรทุกข์ใจ กายนี่มันทุกข์แน่ เพราะว่ากายเราถ้าไม่ไหวถ้าไม่วานคนอื่นเขา ถ้าบังเอิญคนอื่น เขาเกิดไม่ตามใจเรา คราวนี้มันจะเป็นยังไงล่ะ เราวานเขาสมมติจะยกอะไรสักนิดหนึ่ง วานเขายกแต่เรื่องของเราต้องการในความรีบด่วน แต่เขาบอกเดี๋ยวก่อนก็ได้ แล้วเขาก็เดินเลยไป ตอนนี้กำลังใจของเราจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ มันก็เริ่มเป็นทุกข์แล้วแก่เป็นทุกข์ ต่อมาท่านก็บอกกล่าวว่าการเกิดขึ้นมันก็มีความป่วยไข้ไม่สบายเป็นธรรมดา ไม่สามารถจะล่วงพ้นความป่วยไข้ไม่สบายไปได้ อาการป่วยไข้ไม่สบายนี่ความจริงทุกคนมีมาทุกคน รู้จักป่วยมาตั้งแต่เกิด ไม่ใช่ว่าจะเพิ่งรู้จักป่วยในตอนที่เวลาที่อยู่นี่ ความจริงเรารู้จักป่วยกันมานาน ตั้งแต่เกิดมาวันแรก ความเสียดแทงมันก็เกิด อยู่ในครรภ์ของมารดามีความอบอุ่นในความไฟธาตุประคับประหงม ไม่ถูกต้องกับอากาศ เมื่อออกมาจากท้องแม่ใหม่ๆคลายความอบอุ่น ผิวกายต้องแสบ และต้องระทมไปด้วยอาการของความทุกข์ จึงเกิดการร้องจ้าขึ้นมานี่เรารู้จักป่วยแล้ว คำว่าโรคป่วยนี่ก็หมายความว่าโรคก็หมายถึงอาการเสียดแทง และจากนั้นมาเราก็มีโรคทุกอย่าง การป่วยไข้ไม่สบายแต่ละคราวมันเป็นอาการของความสุขและความทุกข์ นี่เป็นอนุวาตทุกข์มันมีอยู่กับเราทุกวัน แต่เราไม่คิด โรคชนิดหนึ่งที่มีกับเราเป็นประจำวัน ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าชิคัจฉาปรมาโลคา ขึ้นชื่อว่าความหิวมันเป็นโรคอย่างยิ่ง โรคก็แปลว่าเสียดแทง ทีนี้ความหิวมันมีกับเราหรือเปล่า นี่โรคหิวมันมีวันละหลายครั้ง ยังมีโรคปวดหัวท้องอืดเสียดท้อง เจ็บโน่นปวดนี่ ก็ไม่มีอะไรจะดีสักอย่าง นี่เป็นว่าการเกิดของเรามามันเต็มไปด้วยความทุกข์ทุกข์มันมาจากไหนมาจากขันธ์ห้าคือร่างกาย ถ้าไม่มีร่างกายแล้วมันจะสุขแล้วมันจะมีทุกข์มาจากไหน ต่อมาทุกข์สำคัญขั้นสุดท้ายก็คือความตาย คนทุกคนก็เดินเข้าไปหาความตายแต่พวกที่มีอวิชชาคือความโง่ ไม่เคยคิดว่าจะตาย เห็นชาวบ้านเขาตายยอมรับนับถือว่าเขาตาย เผาชาวบ้านเขาได้แต่ไม่เคยคิดว่าเราจะต้องถูกเผาบ้าง อาการอย่างนี้มาเป็นอาการของความโง่หรือเป็นอาการของความฉลาด อันนี้เราก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นอาการของความโง่ไม่ใช่อาการของความฉลาด สำหรับคนที่ฉลาดเป็นยังไงเขาก็คนที่ฉลาดมีความไม่ประมาทในชีวิต คิดว่าถ้ายังเกิดอยู่อย่างนี้ เราก็หาความดีอะไรไม่ได้ ต้องหาทางตัดความเกิดเสีย คือสามารถทำอาสวะกิเลสที่ปรากฏในจิตให้สิ้นไป แต่ว่าการที่จะก้าวไปหาการทำกิเลสให้สิ้นไปก็ต้องแบ่งออกเป็นสามอย่าง คือนั่นก็คือหนึ่ง สุขวิปัสสะ เป็นสี่อย่างนะ สุขวิปัสสโก ทำอาสวะกิเลสให้สิ้นไปโดยที่ไม่ถือว่าไม่ต้องหาวิชาอย่างอื่นเข้ามาช่วย สองเตวิโช มีวิชาสาม สามชระปิญโยมีอภิญญาหก สี่ปริสัมมิทัปปโต ทำปริสัมมิทายานให้เกิดขึ้น แต่ความมุ่งหมายจริงๆก็คือการทำกิเลสให้เกิดขึ้นสุดแล้วแต่กำลังจิตของคน ถ้ากำลังจิตของคนมีความฉลาดจริงๆใช้จิตฉลาดมีความสามารถ ในการใช้ปัญญาก็ใช้สุขาวิปัสสโกนี่สะดวกสบาย แต่ความฉลาดน้อยไปแล้วก็ต้องอาศัยอย่างอื่นเข้าช่วยผสม นั่นก็คือวิชาแปด คือหนึ่งวิปัสสนาญาณ พยายามฝึกฝนค้นคว้าหาความจริงด้วยกำลังของปัญญา เป็นคนรู้จักเหตุรู้จักผล สองถ้ากำลังปัญญามันอ่อนไป ก็ใช้มโนมยิทธิคือมีฤทธิ์ทางใจ สามารถถอดอธิสมานในกายคือกายภายในท่องเที่ยวไปในภพต่างๆไปพิสูจน์ดูคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ว่านรกมีจริงเปรตมีจริงอสุรกายมีจริงเรื่องสัตว์เดรัจฉานกับมนุษย์ไม่ต้องพูดเห็นจนแล้ว เทวดามีจริงพรหมมีจริงนิพพานมีจริงนั้นมันจริงหรือไม่จริง เพื่อความมั่นใจของตัวเองก็ต้องสร้างมโนมยิทธิให้เกิดขึ้น และบริการที่สามสร้างฤทธิ์ให้เกิดขึ้นกับตัว สามารถแสดงฤทธิ์ต่างๆเหาะเหินเดินอากาศไปนรกไปสวรรค์ได้เลย หรือว่าสร้างทิพโสตญาณโหทิพสามารถฟังเสียงเทวดาเสียงพรหมเสียงสัตว์นรกได้ ได้ทุกเสียง เรียกว่าห้าเจโตปริยญาณ ใช้วิชาพิจารณาจิตตนและจิตของคนอื่น เพราะว่าไอ้จิตจริงๆเนี่ยที่มันมีอะไรเข้ามาผสมเนื้อแท้ของจิตมันอะไรบ้าง ที่ความระยำมันเกิดขึ้นเพราะอาศัยอะไรเป็นเครื่องเสี่ยมสอนอะไรเป็นเครื่องหุ้มห่อ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ สร้างความรู้ระลึกชาติถอยหลังลงไปได้เป็นการช่วยกำลังใจทั้งหมดนี้นะ ช่วยกำลังใจเพื่อทำกิเลสให้หมดไป แล้วก็เจ็ดทิพจักขุญาณ ทำตาทิพย์ เพื่อสามารถจะรู้เทวดารู้สวรรค์รู้นรกรู้พรหมรู้นิพพานได้การกระทำอย่างนี้ก็เพื่อสร้างกำลังใจเพื่อความมั่นคง ให้เข้าถึงอาสวัคยาน อาสวัคยญาณก็หมายความว่าทำกิเลสคือความชั่วของจิตให้มันหมดไป นี่เป็นว่าสำหรับวันนี้ เราขอแนะนำท่านหลายให้รู้เรื่องของอวิชชาและก็วิชาให้ทราบ ว่าอวิชชาได้แก่อะไร ทนกันอีกนิดหนึ่งก่อนจะหมดเวลาหรือเวลา2 นาที อวิชชาได้แก่หนึ่งไม่รู้จักทุกข์ นี่เพราะความโง่ สองไม่รู้จักเหตุของความแห่งให้ที่เกิดทุกข์ สามไม่รู้จักความดับทุกข์ แล้วก็สี่ ไม่รู้จัก ทางถึงความดับทุกข์ ห้าไม่รู้จักอดีตว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไงหกไม่รู้จักอนาคต เจ็ดไม่รู้จักหน้าอดีตและอนาคต แปดไม่รู้จัก ปฏิจจสมุปบาทคือหมายความอะไรมันเกิดขึ้นนะต่อไปอะไรมันเกิดขึ้น อย่างนั้นกล่าวว่าวิชาปฏิยาสังขารสังขารปฏิยาวิญญาณังวิญญาณปฏิยาตามลำดับ สำหรับวิชาก็มี8อย่างเพื่อทำจิตให้สิ้นจากกิเลสคือให้พ้นทุกข์ ถ้ากำลังใจอ่อน ก็พยายามเจริญวิปัสสนาญาณ เอาจิตเข้าไปยอมรับนับถือความเป็นจริง แล้วก็ทำฤทธิ์ทางใจให้เกิดขึ้นที่เรียกกันว่ามโนยิทธิที่เราฝึกกัน เพื่อสร้างฤทธิ์ให้เกิดขึ้นเลข3นะ4ทำหูให้เป็นทิพย์ 5สร้างกำลังใจสามารถรู้ใจตนและใจคนอื่น 6พยายามสร้างวิชาระลึกชาติได้ถอยหลังเข้าไปหาความจริง 7ทำตาทิพย์ให้เกิดขึ้นเพื่อทำจิตให้พ้นจากอาสวะ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายและพโยคาวจรทั้งหลาย วันนี้เราก็เริ่มต้นขั้นสรุปของการเจริญพระกรรมฐาน หลังจากนี้ไปก็จะในวันต่อไป ก็จะได้นำหลักการแห่งการเจริญพระกรรมฐานในขั้นสรุป ถือว่าเป็นหลักปฏิบัติสำหรับสำนักของเรา คือว่าการเปิดเสียงตามสายให้ใช้กรรมฐานบทใหม่ และก็บทสรุปนี้วนกันมาวนกันไปเพื่อความเข้าใจของนักปฏิบัติ อรบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลาที่จะพูดกันก็หมดแล้ว ต่อจากนี้ไปของสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทุกท่าน จงตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนว่าเห็นว่าเวลานั้นสมควรแก่การของท่านสวัสดี